สวัสดีครับ ผมชื่อนายอนุสินนะครับ มาจาก Power Buy Guru นะครับ รู้ลึกรู้จริงนะครับ เรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีนะครับ วันนี้จะพาลูกค้านะครับ มาดูเกี่ยวกับสมาร์ทโฟน Samsung นะครับ รุ่น A54 5G นะครับ ว่ามีสเปคคร่าวๆเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับสำหรับ Samsung นะครับ เปิดตัวรุ่น A54 5G นะครับ ตัวที่โชว์อยู่ที่ Power Buy ตัวนี้ก็จะเป็นสีม่วงนะครับ จะชื่อรุ่นว่า A54 5G นะครับ กล้องหลังความละเอียด 50 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็หน้าจอนะครับเป็น Super AMOLED 6.4 นิ้วนะครับ กันน้ำกันฝุ่นได้ IP 67 นะครับ แล้วก็ถ่ายสวยด้วยวิดีโอชัดครับ ระดับ 4K ครับ ทัชสกรีนก็ไหลลื่นครับ ไวครับรุ่นนี้ กล้องหลังก็ชัดครับ กล้องหลังก็ชัดเลยทีเดียว ตัวนี้ก็ใช้แรม 8 นะครับ แล้วก็รอม 128 นะครับ แล้วก็เป็นหน้าจอ Super AMOLED นะครับ หน้าจอไหลลื่นนะครับ ด้วยการทัชสกรีนด้วย 120 เฮิรตซ์นะครับ ทัชสกรีนก็ไวครับ เล่นเกมก็ลื่นครับ คุ้มค่าคุ้มราคาครับสำหรับ Power Buy ตอนนี้ราคา 13,999 นะครับ ก็จะมีอยู่ 3 สีนะครับ สีม่วง สีเขียว แล้วก็สีดำนะครับ แล้วก็จะเป็นสีเขียวครับ ถ้าลูกค้ามีบัตรเครดิตนะครับ ของบัตรเครดิตเซ็นทรัลนะครับ ลูกค้าก็จะได้ผ่อนได้เลยนะครับ 0% 10 เดือน แล้วก็ได้ลดเพิ่ม 3% นะครับ ถ้าลูกค้ามีบัตรกรุงศรีนะครับ ก็จะผ่อนได้ 0% 6 เดือนลด 3% นะครับ แล้วก็ UOB นะครับ ก็จะได้ 0% 6 เดือนลด 3% นะครับ TTB ก็จะได้ 0% 4 เดือนนะครับ แล้วก็ลด 3% นะครับ ก็สำหรับนอกบัตรเครดิตนอกเหนือจากนี้ก็จะผ่อนได้ 0% 6 เดือนนะครับ ยกเว้น AEON นะครับ ที่ต้องเสียดอกเบี้ย แล้วก็ UMate Plus นะครับ ที่มีดอกเบี้ยนะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่สนใจสมาร์ทโฟนซัมซุงนะครับ ก็สามารถเข้ามาสอบถามได้ที่ Power Buy ทุกสาขานะครับ หรือไม่โทร 1324 ได้เลยนะครับว่ารุ่นไหนมีของบ้าง แล้วก็ทัก LINE Official แต่ละสาขามาได้เลยนะครับ วันนี้ผมอนุสินอ้นมีขอจบการรีวิวสินค้านะครับ A54 5G ของทางซัมซุงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ